Commix Store สวัสดีครับ เครื่องนี้งบ 84,000 นะครับ ลูกค้าชอบเครื่องขาวๆ clean ๆแบบนี้ แล้วก็ลูกค้าก็แจ้งว่าอยากให้ปรับไฟเป็นโทนสีฟ้าๆประมาณนี้เลยครับ มาดูสเปคเครื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ CPU นะครับ CPU เครื่องนี้ใช้เป็น Intel ULTRA 7 265K นะครับ เมนบอร์ดเป็นASUS ROG STRIX Z890-A Gaming WiFi นะครับ การ์ดจอเครื่องนี้เป็น GALAX RTX 5070 EX Gamer White Galax ตัวนี้นะครับEX Gamer เนี่ยไฟมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว One Click OC เนาะไฟมันจะคนละแบบกัน ต่อไป RAM ครับ RAM เครื่องนี้ใช้ 48 GB KLEVV CRAS V Bus 6,000 ครับผม Storage Samsung 9100 Pro 1 T ครับ เคสเครื่องนี้จะใช้เป็น ASUS TUF GT 502 Horizon White ชุดน้ำเครื่องนี้จะเป็น LIAN LI HYDROSHIFT 2 LCD C 360 CL White นะครับ ชุดน้ำ LIAN LI ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำเนี่ยมันจะต่อขึ้นไปข้างบนประมาณนี้เลย แล้วก็สายชุดน้ำที่เหลือเนี่ยมันจะซ่อนไว้อยู่ข้างๆกับตัวหม้อน้ำเลยนะครับ แล้วก็จะมีจอบอกสถานะมาด้วยประมาณนี้นะครับ ต่อไปพัดลมครับ พัดลมเครื่องนี้จะติดหลักๆเป็นแพ็ค3แบบ reverse 2แพ็คเลยก็จะเป็นพัดลม LIAN LI CL Wireless Reverse Pack 3นะครับ2แพ็คก็คือจะเป็นดูดเข้า1แพ็คตรงนี้แล้วก็2แพ็คด้านล่างนะครับ LIAN LI ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟเส้นประมาณนี้นะครับ หน้าตาพัดลมก็ประมาณนี้เลย ต่อไปก็เป็นพัดลมดูดหลังดูดออกหลัง 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Corsair RS 120 ARGB ไว้นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช่พัดลม LIAN LI ให้มันเป็นตัวCL Wireless เหมือนกัน เพราะว่าพัดลมตัวนั้นมันทำออกมาค่อนข้างหนานะครับ มันจะใส่ไม่พอดีกับเคส ใส่ไม่พอดีกับช่องดูดออกตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างใหญ่กว่าหน่อยนึง Power เครื่องนี้จะเป็น LIAN LI 8 Go 1000 วัตต์ 80 พัทนะครับ เป็นสีขาว LIAN LI 8ก็จะมีลักษณะเด่นของเขาก็จะเป็นยื่นออกมาประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีพวกสายต่างๆประมาณนี้เลยนะครับการจัดสายเนี่ยก็ของเครื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยตามงาน Commix ครับ เรียบร้อยสวยงามครับผม ก็งบ 84,000 นะครับเครื่องนี้ Commix Store ขอบคุณครับ